กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับโหมด Metro นะครับ ก็แนวทางการเล่นโหมดที่ยากที่สุด Metro วันนี้ก็จะเป็นส่วนของ station สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนที่ผมบอกว่า เอ้ย คลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าคุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าไอ้พวกซอนยาหรืออะไรพวกนี้ที่ผมขึ้นภาพให้เนี่ยมันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะ ลองต้องเปลี่ยน item แล้ว แล้วก็ unit บางประเภทเราก็ต้องมาใช้ในส่วนตามของผมก็ได้ แต่ผมแนะนำนะให้เล่นเท่าที่พอไหว เพราะว่าโหมดนี้มันยากจริง ซึ่งผมก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้น แต่ถ้าคุณหิวแบงค์จัดจัด จัดมาเลยครับ อะไรใส่ให้หมด แล้วก็อย่าไปห่วง buff เลยครับ ถ้าระหว่างคลิปเสียงเกมหายต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเสียหายอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร ส่วนเซต item ผมจะไปเปลี่ยนใน อี พี สุดท้ายนะครับ ส่วนของอะไรพวกนี้ใช้ใช้ไปก่อนครับ ขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> แค่นั้นแหละครับ ขี้เกียจเปลี่ยน จริง แค่นั้นเลย ก็ไปเริ่มมาเลยครับ ไปลุย อ่า แล้วก็ผมก็จะพยายามพากย์ให้บ่อยที่สุด เพราะว่าหลังจากที่ผมเช็คไฟล์เสียงแล้วก็ สัตว์เอ้ย เสียงหาย แย่เหอะ มาแล้วไปดูที่พราเดมิกแล้วก็ด่านนี้เป็นหมอกพิษซะด้วยอ่ะ โอ้โห แบบนี้รอดยากครับ ไม่ถึงเราอ่ะ รอดยาก ซึ่งผมว่าน่าจะมาติดช่วงนี้กันแล้ว ไม่เป็นถึง station สิบสอง ว่าเปิดมาด่านแล้วก็พาราเดมิกเวลหกสิบ แล้วทั้งพงทั้งพิษแล้วก็ตัวนี่อีกเวลหกสิบ บอกเลยครับ ไอ้ที่ผ่านโคตรยาก แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นตัวตึง ก็ตัวตึงคนไทยคนหนึ่งในเดลเฮดเลย ก็เป็นเรื่องที่ง่ายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะนะ อืม ก็ จะพูดยังไงดี ให้ดูเป็น pattern ด่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็ไม่ต้องทำตามผมก็ได้ เพราะว่าการเล่นมันหลากหลาย แล้วก็อะไรอีกอะ item บางคนก็ไม่เหมือนกัน อ่า และสไตล์ของคนก็ไม่เหมือนกันอีกเวลาเล่นเกม Dead Ahead เนี่ย คนนู้นใส่เซตนี้บ้าง ใส่อันนั้นบ้าง โอ้โหย ก็แล้วแต่คนครับ แต่ถ้าถามว่า แนวทางการเล่นผมเนี่ย หลังจาก อี พี อ่า ก่อนกับนี้แล้วก็หลังจากนี้อีกอะ ผมแนะนำนะฮะ ดูเป็นแนวทางไว้เถอะ เอาไว้ดู pattern ด่าน แล้วก็ไอ้ patch ต่อไปเนี่ย station สิบสอง มันก็จะเปลี่ยนด่านแล้วด้วย อืม ก็ขอให้โชคดีกัน เดี๋ยวก็ต้องมีเซตใหม่มาเล่นอีกแน่นอน และระหว่างนี้ผมก็จะเล่นไปด้วย และคุณก็ดูไปด้วยนะครับ สงสารผมบ้างเถอะ เอ้ย แล้วพูดทำไมเนี่ย อ่า ไม่ต้องสงสารผมก็ได้ ก็คือกว่าจะฟาร์มเนี่ยก็ ตาเหลือกตาแหกอะ ฟาร์มยี่สิบวันวันละโอ้ย สามสี่หมื่นเลยจนสี่แสนห้า ฟาร์มโคตรคลั่งจนผมเอียนไม่อยากฟาร์มอะเหรียญอะแต่อันนี้ก็ผ่านมาแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า Twin เวลหกสิบ อันนี้ผมแนะนำนะครับวิธีแก้ทางก็คือเอาตัวที่มี knockback มาเล่นไม่พวกโรดิสเกตหรือไอ้พวกการ์ดอะไรพวกเนี้ย อืมหรือเป็นพวก Ranger Special Ability อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าคุณมีงบมากพอหรือ unit เยอะๆหน่อยก็ Norman ก็ได้ครับมาจากแพ็ควิทยาศาสตร์ ถามว่า ซื้อมาคุ้มไหม ก็คุ้มอยู่ครับนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ถือว่าเล่นโอเคไหมโอเค แต่ดูเหมือนว่าจังหวะนี้ผมจะวางถังแดงไปทำไมก็ไม่รู้แม่ง โคตรย้อนแย้งแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ เอาไงดีอ่ะ คือ หลังจากทำ Metro แล้วผมจะทำ อ่าอะไรนะ status item ที่ unit ต้องการ นั่นแหละครับอันต่อไปที่ผมว่าจะทำนะ ก็นานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าติดทำไอ้ Metro เนี่ย แล้วยิ่งกว่านั้นคือผมติดเกม นั่นแหละครับปัญหา โอเคผ่านแล้วเฮ้ยผิดแผนรีเลยแบบนี้ โอ้โห ไม่ได้เลยเราจะมา fail ต่อหน้าท่านผู้ชมไม่ได้ แต่ก็ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยซีโนมาเวลหกสิบอ๋อไม่ใช่สิ Insectoid เวลหกสิบตีโคตรแรง เนี่ยรีอีกแล้ว แม้แต่ Policeman ดี เอ ก็ยังเอาไม่ลงครับอันเนี้ยพูดจริงเวลหกสิบมันตีคุณทีได้อะโอ้โหรีอีกแล้ว โอ้โห ลำบากลำบากจริงๆ เออ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมมันลำบากแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็จะจะเป็นอีกหนึ่งด่านที่ ใครหลายคนน่าจะติดไอ้ตรงนี้กับไอ้ Insectoid นี้แล้วก็ไอ้แคร้ง ก็นี่ก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เราต้องเปลี่ยนเซตมาเล่นแล้วเพราะว่า Military เนี่ย มันเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่า คุณลองคิดสภาพดิ ตีติดคีย์ดอกละร้อยแปดสิบมาเจอไอ้พวกเวลเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงนั่นดิ ต่อให้เหมือนคุณจะยิงเบิ้ลแต่แค่กระสุนเยอะขึ้นก็ไม่ได้แปลความว่าคุณจะ burst เร็วขึ้นนะเพราะว่า ไอ้ Hunter ยิงไปสี่นัดก็พันสองแล้ว Military ยิงไปสี่นัดก็ damage เท่าไหร่เอง อืม แล้วด่านนี้ก็เป็นด่านง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่มีแอบบี้นะ แต่ก็ต้องอัพเวลสูงๆหน่อยนะครับเพราะว่า base damage มันได้เยอะๆแล้วยิงแรงๆ แล้วก็มีตัวแอบบี้ ที่เป็นร่างซอมบี้นะแต่ไม่เป็นไรครับผมมี mechanic เอามาช่วยกันในตัวนี้อยู่แต่ผมบอกเลยว่าผ่านหวานเจี๊ยบเลย อืม ยอดเยี่ยม ถึงตัวมึงจะโดน nerf มาแต่ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าไปเล่นใน Skirmish อันนี้ไม่โอเค โอ้โห เจอสวาดและ Demon สวาดเนี่ยก็อึดอยู่แล้วนะครับ อือหือเวลสามสิบห้ามาเนี่ย กูจะยิงมันตายไหมเนาะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวแม่งกันไฟ Flamethrower ไม่ได้แดวครับ โคตรเศร้าเลย แล้วผมดูดูเหมือนว่าแบบนี้ต้องรี อะไรวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ดูดิ Demon น่ะ สวาดน่ะ ใครจะผ่านครับ อ๋อ ผมผ่าน แต่พวกคุณไม่ผ่าน อะไรวะ ก็นะ ใครเจอเนี่ยคือต้องมีร้องอ่ะ คิดดูแล้วกัน แม้แต่ผมเนี่ยต้องยัด buff เลยเพราะว่ามันไอ้นี่ไง เพื่อเล่นสบายขึ้นและประหยัดเวลาผมด้วย แล้วก็ อะไรอีกวะ อ๋ออ๋ออ๋อพูดถึงเรื่อง TikTok ผมคือมันจะมีอ่าคลิปบางคลิปที่ผมตัดลงเฉพาะ TikTok อะนะ แต่ถามว่า work ไหม ถ้าผมขยันลงคลิปใน TikTok อ่ะมันก็ work อยู่แต่ผมไม่ขยันลงคลิป TikTok แต่มานี่เลยครับ แอปแดงสุดที่ love จุก อย่างเงี้ยแอปแดงเนี่ยผมจะแบบ เลยอ่ะ ส่วน TikTok ก็ เออทิ้งร้าง แล้วก็จะค่อยๆทยอยลงทยอยลง แล้วก็ผม อะไรสักอย่างเนี่ยลืมละ ถ้าถามว่า ใน อ่า TikTok เนี่ยสำหรับผมนะใน เด เอ TikTok เนี่ยก็คือคนไทยน้อยมาก บางคน อ่า เออบางคนที่ผมเห็นเห็นอยู่เนี่ยก็คือบางคนหายไปเลย ส่วนบางคนก็ เออลงไว้งันๆ คือแปลว่ายังไงเดีย ซึ่งผมก็เห็นอยู่คลิปหนึ่งนะที่สอนปั้นสัญญา แต่เขาคนนั้นปิดคอมเมนต์ผมก็ไม่สามารถขายตรงกลุ่ม Facebook ได้ เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับสำหรับแอดมินกลุ่ม Facebook ที่ต้องหาคนเพิ่มแต่ ไม่สามารถขายตรงได้ เออ แย่จริงๆ แต่นอกเรื่องมาเยอะกันแล้วมาโฟกัสกับเกมกันต่อ ก็ดูเหมือนว่าเราก็จะ ประสบปัญหาหนักเรื่องไอ้พวกถึกๆพวกนี้แหละ เออ หมดคำจะพูด เวลเจ็ดสิบและอึดขนาดนี้ แอบบี้เอาลงแน่นอน ถ้าไม่มีแอบบี้เอาลงยาก เออ แย่จริงๆ แอบบี้ใส่ hunter ที่ว่าแน่ก็ยังใช้เวลานานเลยครับกว่าจะ burn ไอ้พวกนี้ตายอ่ะ โอ้โห ผมนี่แบบ จี๊ดจี๊ดเลย ถ้าไม่ burn damage เนี่ยก็จะฆ่านานชิบหายเลย เอ๊ะแต่ยังดีนะที่ unit เรายังโหดแล้วผมก็ nerf ตัวเองไว้ด้วย ไม่งั้นมันจะผ่านง่ายกว่านี้ เพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมเห็นว่า แม้แต่ตัวตึงเดดเฮดในไทยก็ยังสามารถแพ้ได้ เออ ผมสามารถเรียกแบบนั้นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าบางคนก็ตึงกว่าผมอยู่ หรือเปล่านะ อืม นั่นดิ ก็น่าคิดเหมือนกัน ก็เล่นมานานนะเออตั้งแต่โอ้สิบสี่ตอนนี้ก็จะปาไปสิบหกแล้ว เรารู้จักเกมนี้ ไม่ลงประวัติลึกโฟกัสเกมต่อ อันนี้เพิ่งจะผ่าน stage แรกหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็จะต่อ stage สองหรือเปล่า โอเค stage สอง part หนึ่งแล้วก็ซอมบี้แบบนี้ผมนี่หวานเจี๊ยบเลยครับ อือหือ เลเตอร์ เออเฮ้ยปาดเดียวร้อง ขอขอสักขอสักปืดหนึ่งอ่ะขอเน้นๆแบบพันสองพันอ่ะภาพ อือหือ เกินสองพันอีกด้วยนั่นน่ะ โอ้ย คุ้มจริงๆที่ผมปั้นมา แล้วถามว่า ไอ้ทำไมต้องใส่ hunter อ่ะไพ่ก็คุณดู damage นั่นสิ มันสร้าง damage ได้ไวเยอะ เอ้ยได้เยอะ แล้วก็ไวในการเคลียร์มอนด้วยอ่ะ นี่อ่ะสุดยอด item ตัวตึงแห่งปืน แต่ถ้าใส่ military เล่นอันนี้ ถามว่า work ไหม ไม่ work ครับ อย่าเลย เอาผมแนะนำนะก็ถ้าจะเล่นพวก stage แปด เก้า เอ้ย ตั้งแต่ เก้า ถึง สิบสองนะคุณต้องมีเซต hunter ใส่สลับตัวปืนเกือบทุกตัวแล้ว นะ เออ แล้วก็ต้องเป็นสวยๆด้วย แล้วก็ตรงสายด้วย มันถึงจะผ่านง่าย เอาแล้วก็โอ้โห ลูคัสเวลเจ็ดสิบ โอ้โหรีเลย เราก็ต้องต้องทำแผน โอ้ยเชี่ยผิดแผนอีกแล้ว รีรีแบบนี้รี เฮ้ยผิดแผนนี่ไม่ได้เลย โอ้ นี่เลยยัดน้ำ อืม ขนาดผมยังลำบากขนาดนี้ ท่านผู้ชมเนี่ยจะลำบากขนาดไหนกันเชียวนะ อืม น่าสงสัยแล้วก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า อี พี หน้าเนี่ยจัดเต็มใน station สิบสอง อืม โอ้เราดูเหมือนว่าเราจะต้องเคลียร์เรื่อยๆ และช็อตนี้จะได้หรือไม่ mechanic part โอเค ไหวชิวแล้วครับ ปัญหาต่อมาก็คือทำยังไงดีให้ยิงไข่ได้ทีละเยอะๆ ไป วางปืบระเบิด โอเค spam berserk เท่าที่จะทำได้ครับ แล้วเราก็รอเรียกแอบบี้ล็อตต่อไป หรือไม่ก็เรียก unit อื่นออกมาสู้นะ อืม แต่ดูเหมือนว่าไข่เนี่ยจะไม่เกิดการ active แล้วก็กลับไปสู่สถานะจำศีลอีกแล้ว ไอ้เชี่ยแต่ไม่เป็นไร แล้วก็สามารถแก้สถานการณ์กลับมาได้อยู่ อืม และจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเราก็จะผ่านไปได้แล้วนะครับ อืม stage สองต่อไป stage สาม part หนึ่งลองด่านสุดท้ายแล้ว แล้วผมจะใช้ Flamethrower นะฮะ ในการเคลียร์ โอ้ยเหี้ยผิดแผนอีกแล้วลี โอ้ยขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับแต่บางทีก็ต้องใช้เพื่อ เพิ่มอรรถรสในการ รับชมแล้วก็อารมณ์ผมด้วย มันจะได้มันๆหน่อย พอดีมานั่งพากย์แล้วมันก็น่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะ <laughs> แล้วเวลาตัดต่อไปเนี่ยก็น่าเบื่อเหมือนกันแล้วก็ต้องมีอะไรบ้างสักนิดสักหน่อยนะ ครั้งนี้ผมจะยัด buff damage เลยส่วนไอ้ตัวเนี้ยคุณจำได้ใช่ไหมครับว่าถ้าตายแล้วมันจะกลายเป็นไอ้ตัวเนี้ยมันจะกันไฟไว้แต่ถ้าไอ้ตัวนี้ตายในสถานะเผาไหม้มันจะไม่เป็นไอ้ตัวเนี้ยที่วิ่งมาเนี่ย แล้วผมจะให้ดูตอนที่ด็อกเตอร์เคนฆ่านะครับเนี่ยมันจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยนั่นแหละตามนั้นแต่ถ้าใช้ไฟฆ่าเนี่ยมันจะสลายหายไปเลยเป็นปุ๋ยไปซะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราน่าจะผ่านแล้วนะฮะโอ้ยเรียบร้อย แล้วก็อย่างสุดท้ายอ๋อกลุ่มโจรอันนี้ง่ายอยู่แต่ผมจะ ทำให้มันชัวร์ครับอืม ก็ไม่คิดอะไรมากก็เปรียบเสมือนผมมาตบโจรเล่นเพราะว่าหมอนพวกนี้กระจอกชิบหาย damage ปืนไม่ได้เพิ่มขึ้นมันไม่ได้น่ากลัวครับไปเราเลยอะไปยิงให้หมด เรียบร้อยผ่านแล้ว อืมจบแล้วแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับหลังจากการเล่นจบแล้วนั่นก็คือ รับรางวัลของคุณใช่ครับเพราะว่าการรีหนึ่งครั้งในการเล่น Metro สำหรับ รีตั้งแต่ station เก้าถึงสิบสองเนี่ยจะได้หกสิบแบงค์ต่อสิบสี่วันเลยนะถ้าคุณเล่นจนหมดเนี่ยแต่ถ้าคุณเล่นผ่านได้ขนาดหนึ่งก็จะได้ สิบห้าแบงค์ทุกๆสองสัปดาห์หรือสิบสี่วันนั่นแหละแล้วมาดูกันว่า ไอ อี พี หน้าผมจะไปจบที่อันดับเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน